ใต้ตอนเฉียงใต้ไอ้ข้างหน้าบ้านแถบเนี้ยนะเฮ้ยให้โล่งๆหน่อยวะ ตั้งแถบเนี้ยนะ
ครับผม
แถบมุมหน้าบ้านอย่างเงี้ยแถบเนี้ย
ทั้งกำแพงเลยใช่ไหมครับ
เออเนี่ยข้างข้างข้างๆเนี่ย ให้โล่งๆหน่อยเว้ยมันขัดกันอยู่ว่ะที่ตรงนี้เมื่อก่อนมัน มีร่องรางน้ำอะไรที่ลุ่มๆอะไรวะ
ใช่ครับมันเป็น
ท่อระบาย
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้งครับ
เออ
ใช่
เออ
ของทางโครงการเรา
อืม เพราะงั้น มันถ้านอนเนี่ยจริงๆเนี่ยนะถ้านอนนอนนั่งห้องนี้เลย ห้องหน้านี่เลย นี่เลย
หันหัวออกหน้าบ้านเลยเหรอครับ
เออออกหน้าบ้านไปเลย
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาดูดวงที่วัดสมอลมกับพระอาจารย์วีระนะครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องไปรับบัตรคิวก่อนนะครับซึ่งมีจำนวนจำกัดเนาะแล้วก็ หลังจากที่เราได้คิวเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างที่รอเราก็มา ไหว้พระหลวงพ่อองค์ดำนะครับขอพรกันก่อนได้นะครับในโบสถ์นี้นะครับผม และที่นี่นะครับก็จะมีค่าครูด้วยนะครับที่112 บาทนะครับ และใครที่อยากจะดูดวงหรือสอบถามเรื่องคิวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะครับมี2เบอร์นะครับผม หลังจากที่เราได้คิวและรอเรียกคิวแล้วนะครับก็จะมีการให้ข้อมูลกับพระอาจารย์ที่ด้านนอกก่อนนะครับเพื่อเขียนวันเดือนปีเกิดข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมทางวัดก็จะจัดเตรียมพานครูให้นะครับก็จะมีดอกไม้มีเครื่องต่างๆที่อยู่ในนั้นแล้วก็มีเงินที่เราจะต้องเอาไปใส่ในพานครูใส่ไว้ในนั้นด้วยนะครับผม เมื่อถึงคิวแล้วนะครับก็จะมีการเขียนข้อมูลอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับการดูดวงแบบเล็กๆมีแบบเล็กๆน้อยๆปล่อยออกมาให้เราแบบอยากจะรู้อะไรมากขึ้นแต่ว่าต้องไปดูข้างในอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนน้ำจิ้มเบาๆนะครับให้เราได้รู้นะครับ อันนี้เราต้องบอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เช็คดูว่าข้อมูลที่เราบอกท่านไปเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในนะครับที่เราไปนั่งรอคิวเพื่อดูดวงกับพระอาจารย์แต่ละคนนะครับเมื่อถึงคิวแล้วนะครับเราก็เอาใบกระดาษเหลืองๆที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านี้ ส่งให้พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็จะทำการคำนวณวันเดือนปีเกิดต่างๆของเราที่ระบุไว้ในเอกสารของเรานะครับคำนวณออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็มานั่งไล่ทิศไล่อะไรให้เราแล้วก็พระอาจารย์จะถามว่าบ้านเราอ่ะหันหน้าไปทางทิศไหนเราก็ต้องบอกทิศให้ถูกด้วยนะครับและ พระอาจารย์ก็จะบอกว่า เราเกิดนี่วันนี้อันนี้ตรงนี้ต้องหันหัวไปทางทิศไหนพระอาจารย์จะบอกแบบละเอียดเลยว่าต้องหันหัวนอนไปทางไหนและที่สำคัญคือบอกอย่างกระทั่งหิ้งพระว่าจะต้องวางตำแหน่งไหนของบ้านบริเวณไหนของบ้าน และที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากที่สุดเลยก็คือว่าพระอาจารย์บอกให้เคลียร์ของที่อยู่หน้าบ้านให้มันโล่งไปเลยแล้วก็ บอกว่าข้างหน้านี่เหมือนมีร่องอะไรมาก่อนไหมพระอาจารย์ก็บอกว่าให้ปิดซะคือ ผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดเลยนะครับว่าหน้าบ้านผมมีอะไรบ้างซึ่ง มันตรงกันเลยกับหน้าบ้านของผมคือมีต้นไม้บังอยู่ และตรงนั้นก็จะเป็นท่อน้ำทิ้ง ซึ่งมันก็เป็นท่อน้ำทิ้งของโครงการ พระอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ดี ซึ่งถ้าจะนอนตรงนั้นหันหัวไปตรงนั้นมันไม่ดี ต้องหาอะไรมาคลุมเพื่อให้มันดูเรียบดูเนียนไปเลย ไม่เหมือนกับว่ามันมีท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนั้น แล้วก็เคลียร์ต้นไม้ตรงนั้นให้โล่ง คือแบบว่าโอ้ my god อีกรอบหนึ่งคือแบบว่า ผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดเลยนะครับ ว่าตรงนั้นมีต้นไม้อะไรอยู่บ้าง พระอาจารย์บอกว่าเคลียร์ให้โล่ง ทักมาขนาดนี้ก็ต้องจัดแล้วสิครับพระอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม พระอาจารย์ที่อยู่ด้านหน้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีอะไร จะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องไปคุยข้างใน พระอาจารย์ด้านหน้าทิ้งท้ายไว้แค่นี้ ซึ่งเข้ามาด้านใน พระอาจารย์ก็คำนวณตัวเลขของผมไปสักพักหนึ่ง แล้วท่านก็หยุดเงียบไป แล้วก็หันกลับไปหยิบพระองค์หนึ่งให้ผมเป็นฤาษีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายลงเนาะ ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไมพระอาจารย์ด้านหน้าถึงรู้ว่าข้างในจะได้อะไรนะครับ แต่ผมได้คนเดียวนะ คนที่ไปด้วยเขาไม่ได้ด้วยนะ ผมได้แค่คนเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ my god อีกสักทีหนึ่ง และที่สำคัญเลยคือพระอาจารย์ท่านเมตตามาก ใจดีมากๆ คือแบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำที่ดีนะครับ พูดจาโอเคอยู่กับผมนะ กับคนอื่นผมไม่รู้แต่ว่าท่านพูดกับผมโอเคเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถจองคิวได้ที่เบอร์ด้านหน้าคลิปที่ผมทำเอาไว้ให้ หรืออยากจะไปที่วัดเลยก็ไปแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าคิวมันเต็ม วันที่ผมไปอ่ะก็คิวเต็มเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าจะรอก็ลองดูก่อนเผื่อท่านให้คิว ซึ่งวันนั้นผมก็รอนะครับ ซึ่งก็ได้คิว ก็เลยได้เป็นคลิปนี้ออกมา แต่ว่าอาจจะค่ำหน่อย แล้วก็พระอาจารย์จะให้ยกขันครูก่อน เพราะว่ามันจะมีกำหนดเวลาของพระอาจารย์นะว่าห้ามเกิน6 โมงเย็นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็เสร็จประมาณ2 ทุ่ม แล้วท่านก็แนะนำว่าให้ไปไหว้พระนเรศวรก่อนจะกลับนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไปทำตามนั้น ใครสนใจนะครับ ดูดวงนะครับ อยากรู้ว่าตัวเองนอนทิศไหนถึงจะดีบ้านควรจะทำยังไงจัดตำแหน่งยังไงตรงไหนอะไรยังไง ลองไปดูนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็ไม่ได้มีค่าครูอะไรแพงเกินไปเลยนะครับ ลองตั้ง GPS ไปดูที่วัดสมอลมนะครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ในวัดจะมีเหมือนเจดีย์นะ ผมไม่แน่ใจเป็นสีทองนะครับ อยู่สูงๆหน่อย ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ลองไปดูนะครับ ใครไปแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ บอกด้วยนะครับว่า ไปแล้วรู้สึกยังไง รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เผื่อคนอื่นเขาสนใจอยากจะไปด้วยนะครับ เพื่อไปทำบุญกับพระอาจารย์ด้วยเนาะ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ